วันนี้จะพาท่านมาชมพระราชวังฟองเตงโบ ที่ฝรั่งเศส ในตอนที่ห้านะครับ ท่านชมไปแล้วทั้งหมดสี่ตอน ซึ่ง เป็น ในส่วนของด้านขวาและตรงกลางของปีกพระราชวังนี้ วันนี้จะนำมาชม ที่ปีกด้านซ้าย ซึ่งพระราชวังฟองเตงโบเนี่ยเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดพระราชวังหนึ่งของฝรั่งเศส สร้างในแบบเรเนซองส์ของฝรั่งเศส และได้รับมรดกโลกในปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ เหตุที่ พาชมทุกซอกทุกมุม ละเอียดเนี่ยเพราะว่าทัวร์ไม่ได้พาไปปกติ อันนี้ต้องไปเอง เพราะฉะนั้น พอไปเองเนี่ยก็เลยเก็บรายละเอียดมาให้ ท่านๆที่ ไม่ได้ไป ชมที่นี่เนี่ยได้ชมกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยว่าพระราชวังแห่งนี้งดงามอย่างมาก เป็นพระราชวังที่หลายกษัตริย์ กษัตริย์หลายพระองค์ที่มาประทับอยู่ที่นี่ แต่พระเจ้านโปเลียนมหาราชของฝรั่งเศสเนี่ย มาพักที่นี่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ตกแต่งออกแบบ มีการขยาย พระราชวังออกไป ดูแล้วยิ่งใหญ่ มโหฬารอลังการงานสร้างเป็นอย่างมาก มีทั้งห้องบรรทมของกษัตริย์ของราชินี แล้วก็อาคันตุกะที่มาเยี่ยม มีห้องพักต่างๆ แล้วก็มีห้อง เด็กด้วย แล้วก็มี ห้องสำหรับที่เวลาอาคันตุกะมาหรือขุนนางที่จะ ก่อนที่จะเข้าเฝ้า ก็จะมีห้อง นั่งรอ ที่หน้า ห้อง บัญชาการที่ พระมหากษัตริย์จะออกว่าการ ให้ท่านชมไปเรื่อยๆว่าปีกด้านนี้ไม่ว่าจะเป็น ภาพ วาด แล้วก็การตกแต่งห้องของพระราชวังเนี้ยว่างดงาม ราวกับสวรรค์เลย ใช้สีทองเป็นหลัก แล้วก็แต่ละห้องก็ออกแบบแตกต่างกัน แชนเดเลียก็มีหลากหลาย รูปแบบที่งดงาม เก้าอี้ สไตล์ฝรั่งเศส ก็งดงาม หรูหราอลังการงานสร้างอย่างมากเลย ทุก จุด บนในพระราชวังเนี้ย หรูหรา แล้วก็รายละเอียดมีเยอะมาก สำหรับการตกแต่ง เป็นไงครับ ชมไปแล้ว งดงาม มากไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานนี่โอ้โห ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแหละอลังการงานสร้าง ภาพวาดบนฝ้าเพดานหรือผนังนี่งดงามออกแบบวิจิตรพิสดารแบบสวยสวยจริงๆ เป็นไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามรวมทั้งกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปอื่นๆ นี่คือพระเจ้านโปเลียนมหาราช แล้วก็พระราชินี ห้องทางด้านนี้ก็จะมีภาพวาดเยอะนะครับ ภาพวาดของกษัตริย์ที่มาประทับอยู่ที่นี่ ก็ชมไปเพลินๆนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุด นี่คือเครื่องทรงของกษัตริย์ แล้วก็ภาพวาดของราชินี เครื่องทรงของกษัตริย์ก็งดงามมากๆ ปักดิ้นทองสวยงาม อันนี้เป็นเครื่องจานที่ได้รับจากอาคันตุกะที่ส่งมามอบให้กับกษัตริย์ เอามารวบรวมไว้ที่ห้องนี้นะครับ เป็นจานรูปลายวาดลวดลายต่างๆ สวยงามมาก เอาละครับ ชมไปเพลินๆ สำหรับวันนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้ ชมกันไปเรื่อยๆ ไปพลางๆกันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ